God godt gode สามคำนี้แปลว่าดีหมดเลยนะคะ
แล้วเราจะใช้คำไหนอะคะ
คำคุณศัพท์ในภาษาเดนนิชนะคะก็คือ Tillægsord นะคะหรือ Adjektiver นะคะจะเป็นคำที่ใช้ขยายคำนามนะคะซึ่งมันมีหลากหลายคุณลักษณะมากเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของสีนะคะ en rød rose นะคะกุหลาบสีแดงนะคะเรื่องของอายุนะ en gammel dame นะคะหญิงชรานะคะเรื่องของขนาดนะคะ et stort hus นะคะบ้านหลังใหญ่นะคะ en lille hund นะคะหมาตัวน้อยนะคะจะใช้บอกสภาพก็ได้นะคะอ่าเช่น en ny bil นะคะอ่ารถคันใหม่เนาะ en smuk pige นะคะสาวสวยนะคะจะบอกเป็นอารมณ์ก็ได้นะคะอ่า hun er sur นะคะเธอโกรธนะคะหรือว่า de er glade นะคะพวกเขามีความสุขเนาะซึ่งอ่ามันก็ยังจะมีอีกหลากหลายมากมายคุณลักษณะเลยนะคะแต่วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้รูปแบบของคำก่อนนะคะซึ่งคำคุณศัพท์ในภาษาเดนนิชเนี่ยมันมีการผันรูปด้วยนะอ่ามันแบ่งออกเป็นสามรูปแบบด้วยกันค่ะนั่นก็คือแบบ god form นะคะแบบ ti form แล้วก็แบบ i form ค่ะ แบบ god form นะคะจะเป็นรูปแบบพื้นฐานนะคะซึ่งยังไม่ได้ผันรูปใดๆนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นคำว่ากู้นะคะที่แปลว่าดีนะคะทีนี้พอมันไปเป็นแบบ
Okay.
ti form นะคะมันก็จะมีตัว ti นะคะต่อท้ายแบบ god form นะคะอ่ะก็จะเป็น godt นะคะอ่ะพอไปเป็น i form นะคะก็จะมีตัว e ต่อท้าย god form เหมือนกันค่ะก็จะเป็น gode นะคะ god form จะใช้กับคำนามนะคะที่เป็น n อัวนะคะหรือคำนามที่มีคำนำหน้าด้วย en นะคะยกตัวอย่างเช่น en bog นะคะอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะพอเราใส่คำคุณศัพท์เข้าไปนะคะมันก็จะเป็น en god bog นะคะหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งนะคะอ่ะพอไปเป็นแบบ ti form นะคะก็เหมือนกันค่ะมันจะต้องใช้กับคำนามที่มีที่เป็น ti ord นะคะหรืออมี article นำหน้าด้วย et นะคะยกตัวอย่างเช่น et land นะคะประเทศนะคะถ้าเราใส่คุณศัพท์เข้าไปก็จะเป็น et godt land นะคะแบบสุดท้ายนะคะแบบ e form นะคะมันจะใช้กับคำนามที่เป็น flertal ค่ะก็คือคำนามพหูพจน์นะคะไม่ว่าคำนามนั้นจะใช้ n อัวหรือว่าที่อัวนะคะอ่าคำคุณศัพท์ในรูปนี้นะคะก็จะเติมแค่ตัว e เท่านั้นค่ะตัวอย่างเช่นนะคะ
Okay.
to gode Drenge นะคะกับ Drenge er gode นะคะก็คำว่า drenge นะคะก็คืออ่า flertal แบบ ubestemt นะคะแล้วก็ drengene นะคะก็คือ flertal แบบ bestemt นะคะอ่าก็จะเห็นได้ว่าคำว่า gode นะคะก็จะใช้แบบ e form นะคะในส่วนที่เป็นของอคำนามพหูพจน์นะคะหรือแบบ flertal นั่นเองนะอ่าทีนี้ไอ้รูปแบบของ e form เนี่ยมันก็ยังใช้ในกรณีอื่นๆได้ด้วยนะคะ จะใช้ตามหลัง den หรือ de นะคะในรูปของ ental bestemt form ก็ได้นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น den gode bog นะคะอ่าหนังสือที่ดีเล่มนั้นนะคะ หรือว่าเป็น det gode æble นะคะแอปเปิลที่ดีลูกนั้นใช้ต่อหลัง possessive pronominer ก็ได้นะคะอ่ะเช่น min store taske นะคะกระเป๋าใบใหญ่ของฉันนะคะหรือ vores store hund นะคะก็คือหมาตัวใหญ่ของพวกเรานะ จะใช้ตามหลังอ่า genitive ก็ได้นะคะอ่า genitive ก็คืออชื่อคนเติม s นะคะซึ่งแสดงความเป็นเจ้าของของคนนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น
Okay.
Peter søde ven นะคะอ่าเพื่อนที่น่ารักของปีเตอร์นะคะอ่าหรือจะเป็น Ifs søde datter นะคะก็คือลูกสาวที่น่ารักของ If นะ แต่ก็ไม่ใช่คำคุณศัพท์ทุกคำนะคะจะใช้ในรูปแบบนี้นะคะอ่าเช่นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย t นะคะหรือว่า s k นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น sort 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 นะคะที่แปลว่าสีดำนะคะอ่าจะเห็นได้ว่าอ่ารูปแบบของอ่า grundform กับ ti form เนี่ยมันจะเหมือนกันนะคะ
Okay.
หรือที่ลงท้ายด้วย s k นะคะอ่าเช่น frisk frisk friske นะคะอ่าที่แปลว่าสดใหม่นะคะ หรือคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e นะคะอ่ามันก็จะมีรูปแบบเหมือนกันทั้ง สาม แบบเลยค่ะอ่าเช่น stille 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 นะคะที่แปลว่าเงียบสงบอ่าแล้วก็ยังจะมีคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย e t นะคะอ่าเช่น interesseret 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 นะคะอ่าที่แปลว่าความสนใจนะคะอ่ารูปแบบของ grundform กับ ti form เนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะคะ แต่แบบที่เป็น e form นะคะมันก็จะลงท้ายด้วย e d e แทนค่ะ ซึ่งการผันรูปคำคุณศัพท์นะคะกระต่ายแนะนำให้ไปดูใน ordbog นะคะหรือว่า dictionary ดีกว่านะคะอ่าสำหรับใครที่ดูไม่เป็นนะคะว่ามันดูยังไงนะ เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอกระต่ายจะทำคลิปวิธีการดูไว้ให้นะคะอ่าแล้วก็จะทิ้งสองร้อยห้าสิบ คำคำคุณศัพท์ที่ใช้บ่อยนะคะ เป็น list นะคะอ่าทิ้งไว้ข้างล่างนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูเว็บไซต์ในเว็บไซต์นะคะ หรือว่าอ่าปริ้นออกมาดูก็ได้นะคะ
Okay.
ทีนี้เรามาดูการใช้คำคุณศัพท์ในคำนามรูปแบบต่างๆนะคะ จำกันได้ไหมคะใน อี พี หนึ่ง เกี่ยวกับคำนามนะคะว่าคำนามมีกี่รูปแบบ มีสี่รูปแบบใช่ไหมคะ อ่า ก็คือ ental ubestemt bestemt นะคะ กับ flertal ubestemt แล้วก็ bestemt นะคะ ถ้ากระต่ายจะบอกว่ารถสีแดงนะคะ ในรูปแบบแรกนะคะ อ่า ental ubestemt นะคะ มันก็จะเป็น en rød bil นะคะ อ่า คำว่า rød นะคะ อ่า มันจะอยู่ในรูปของ gul form ค่ะ
Okay.
แล้วถ้ามันเป็น ental bestemt นะคะ มันก็จะเป็น den røde bil นะคะ คำว่า rød นะคะ อ่า มันจะอยู่ในรูปของ e form ค่ะ ในกรณีที่ อ่า คำคุณศัพท์อยู่หน้าคำนามนะคะ นั่นหมายความว่าคำคุณศัพท์สามารถที่จะอยู่หลังคำนามก็ได้นะคะ อ่า เช่น bilen er rød นะคะ แต่พอคำคุณศัพท์มันไปอยู่หลังคำนามนะคะ รูปแบบของมันก็จะต้องเป็นแบบ gul form ค่ะ แหมรูปแบบนี้นี่มันจะต้องจำนิดนึงนะคะ อ่า ในรูปของ ental bestemt นะคะ ซึ่งมันจะมีทั้งคำคุณศัพท์ที่อยู่หน้าคำนามและก็หลังคำนามนะคะ ต่อไปนะคะแบบ flertal ubestemt นะคะ ก็จะเป็น to røde biler นะคะ อ่า รถสีแดงสองคันนะคะ แบบ bestemt ค่ะ ก็จะเป็น de røde biler นะคะ หรือ bilerne er røde นะคะ อ่า ก็คือรถเหล่านั้นนะคะ สีแดงเนาะ อ่า ในรูปของ flertal นะคะ คำคุณศัพท์เนี่ยจะอยู่ในรูปของ e form ทุกกรณีเลยนะคะ ไม่ว่ามันจะอยู่หน้าคำนามหรือว่าหลังคำนามนะ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบ ti form มั่งนะคะ อ่า อ่า ในรูปของ ti form นะ มันก็จะต้องใช้กับคำนามที่เป็นที่อัวใช่ไหมอ่า ถ้ากระต่ายจะบอกว่าบ้านหลังใหญ่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อ่า et stort hus นะคะ อ่า ในรูปของ ental ubestemt นะคะ อ่า stort ก็จะใช้รูปของ ti form ค่ะ อ่า แบบ ental bestemt นะคะ อ่า ก็จะเป็น det store hus นะคะ อ่า หรือ huset er stort นะคะ อ่า เหมือนกันนะคะ อ่า ในคำคุณศัพท์ที่อยู่หน้าคำนามนะคะ เราก็จะต้องใช้แบบ e form ค่ะ ส่วนที่อยู่หลังคำนามนะคะ เราก็จะใช้แบบ ti form ค่ะ เหมือนกันเลยนะ
Okay.
ไปแบบ flertal ubestemt นะคะ อ่า ก็จะเป็น to store huse นะคะ บ้านหลังใหญ่สองหลังนะคะ อ่า แบบ bestemt ค่ะ de store huse นะคะ หรือ husene er store นะคะ อ่า ก็คือบ้านหลังใหญ่เหล่านั้นนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่า ในส่วนของ flertal นะคะ คำคุณศัพท์ก็จะอยู่ในรูปของ e form เหมือนกันค่ะ มันยังมีคำคุณศัพท์อีกประเภทหนึ่งนะคะอ่าเรียกว่า gavbøjning นะคะอ่าหรือคำคุณศัพท์แสดงการเปรียบเทียบนะคะอ่าซึ่งมันจะแบ่งออกเป็นสามขั้นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือขั้นปกติ ขั้นกว่า แล้วก็ขั้นสูงสุดค่ะ ตัวอย่างนะคะ Sten er høj Ingen er højere Jørgen er højest นะคะอ่า Sten เนี่ยสูงนะคะ Ingen สูงกว่านะคะอ่า Jørgen เนี่ยสูงที่สุดนะคะอ่าจะเห็นได้ว่ามันมีการอ่าผันรูปนะคะ เป็นระดับเป็นขั้นขึ้นไปนะคะอ่าเรามาดูแบบแรกนะคะ first grad นะคะอ่า positive หรือว่าขั้นปกตินะคะ มันก็จะใช้คำคุณศัพท์นะคะในรูปของ good form ti form แล้วก็ i form นะคะ แบบที่กระต่ายกล่าวมาตอนต้นนะคะ ก็คือใช้แบบธรรมดาเลยค่ะต่อไปแบบขั้นกว่านะคะ
Okay.
หรือ enkel comparative นะคะอ่ามันจะใช้ก็ต่อเมื่อเราเปรียบเทียบกับสิ่งสองสิ่งนะคะ หรือว่าคนสองคนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Søren er højere end Sten นะคะอ่า Søren เนี่ยสูงกว่า Sten นะคะ หรือ Æblet er dyrere end banan นะคะอ่า แอปเปิลเนี่ยมันแพงกว่ากล้วยนะคะอ่าทีนี้พอมันเป็นแบบอ่าเปรียบเทียบนะคะ มันก็จะมีคำอ่าที่ใช้หลังคำคุณศัพท์ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือคำว่า end นะคะ end นะคะ end นะคะอ่าแปลว่ากว่านะคะ ในรูปแบบของคำคุณศัพท์แบบ comparative นะคะอ่ามันก็จะมีคำอ่าต่อท้าย good form นะคะ นั่นก็คือ ere นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่า stærk stærkere นะคะ แข็งแรง แข็งแรงกว่านะคะอ่าหรือ kort kortere นะคะ สั้น สั้นกว่านะคะอ่าและคำคุณศัพท์บางคำนะคะอ่ามันก็จะมีคำว่า mere นะคะ อยู่หน้าคำนั้นนะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น sulten mere sulten นะคะ หิว หิวกว่านะคะ หิวมากนะอ่าหรือจะเป็น stille mere stille นะคะอ่าเงียบนะคะ เงียบกว่านะคะ เงียบมากกว่า ก็เป็นรูปแบบของขั้นกว่านะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นสูงสุดนะคะ tre grad นะคะ หรือว่า superlative นะคะอ่าก็คือการบอกความเป็นที่สุดนะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็ได้นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น Jeg er højest i min familie นะคะอ่าฉันเนี่ยสูงที่สุดในครอบครัวแล้วนะคะ ก็คือในครอบครัวเนี่ยไม่มีใครสูงกว่าฉันแล้วนะฉันนี่สุดๆแล้วนะคะอ่ะหรือจะเป็น
Okay.
Susanna er sød i klassen นะคะอ่าซูซานน่าเนี่ยเป็นคนน่ารักที่สุดในชั้นเรียนแล้วนะคะอ่าไม่มีใครน่ารักไปกว่าซูซานน่าแล้วนะคะอ่าก็คือการบอกความเป็นที่สุดนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบของคำในขั้นสูงสุดนะคะอ่ามันก็จะมีอ่าตัว est นะคะอ่าต่อท้ายอ่าจาก grundform นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่นนะคะอ่า stærk stærkest นะคะอ่าแข็งแรงนะคะแข็งแรงที่สุดนะคะหรือว่า kort kortest นะคะอ่าสั้นนะคะสั้นที่สุดนะหรือคำบางคำนะคะก็จะมีคำว่า mest นะคะอยู่หน้าคำคุณศัพท์นั้นๆนะคะอ่าเช่น sulten mest sulten นะคะหิวนะคะหิวที่สุดเลยนะคะอ่าหรือจะเป็นอ่า stille mest stille นะคะอ่าก็คือเงียบนะคะเงียบที่สุดเงียบมากเลยนะคะอ่านี่ก็เป็นอ่ารูปแบบของคำขั้นสูงสุดนะคะหรือว่า superlative นะคะสำหรับคำคุณศัพท์ที่ผันรูปเป็นระดับแบบนี้นะคะก็ไม่ได้มีทุกคำนะคะที่จะอยู่ในรูปแบบแบบนี้นะคะแบบที่ว่าเติม ere ใน comparative นะคะหรือว่าเติม est ใน superlative นะคะอ่ามันก็ยังจะมีรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่มันเปลี่ยนรูปร่างไปเลยนะคะคือไม่เหมือนอันแรกเลยนะคะอ่าเขาเรียกว่า udregnmæssig นะคะอ่ายกตัวอย่างเช่น gammel ældste ældst นะคะแก่แก่กว่านะคะแล้วก็แก่ที่สุดนะคะอ่าหรือจะเป็น god bedre bedst นะคะดีดีกว่านะคะแล้วก็ดีที่สุดนะคะอ่ะอีกสักคำหนึ่งนะคะอ่า lang længere længst นะคะอ่ายาวยาวกว่านะคะยาวที่สุดนะคะอ่าซึ่งกระต่ายแนะนำนะคะให้ไปเปิดดูใน Ordbog หรือว่า Dictionary อีกทีนะคะสำหรับการผันรูปแบบของคำคุณศัพท์นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคำคุณศัพท์นะคะหรือว่า adjective นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาเดนนิชนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จริงๆนะคะว่าเราจะดูการผันรูปคำคุณศัพท์ใน dictionary ยังไงนะคะอ่าเดี๋ยวกระต่ายจะมาบอกวิธีการดูนะคะกระต่ายจะใช้ Ordbog ตัวนี้นะคะอ่า Den Danske Ordbog นะคะถ้าใครยังไม่มีนะคะอ่าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดใน Play Store ก็ได้นะคะอ่าตัวนี้เราใช้ฟรีได้เลยค่ะอ่ากดเข้าไปนะคะอ่าไปคำว่า search นะคะข้างๆ home นี่นะคะอ่าแล้วเราก็พิมพ์อ่าศัพท์ที่เราจะ search เข้าไปนะคะอ่ายกตัวอย่างคำว่ากู้นะคะที่ยกตัวอย่างไปอ่าคำว่ากู้มันขึ้นมาแล้ว อ่า ดูตรงนี้ด้วยนะคะ เป็น adjective นะคะ อ่า คำว่า god ตัวนี้เนี่ย มันเป็นแบบ gul form นะคะ มันจะขึ้นอยู่ด้านบน ทีนี้มันจะเรียงลำดับมาอย่างนี้ค่ะ คำต่อไปตรงนี้ค่ะ จะเป็นแบบ ti form ค่ะ อ่า มันก็จะเป็น godt ใช่ไหมคะ อ่า ต่อหลัง gul form ต่อไปก็เหมือนกันค่ะ ก็คือ e form นะคะ อืม ต่อหลัง gul form นะคะ ก็เป็น gode นะคะ อ่า พอมันมี อ่า colon semicolon ตรงนี้คั่นนะคะ อ่า อันต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแบบขั้นกว่านะคะ ก็คือ bedre นะ คือคำว่า god เนี่ยมันผันรูปไปเลยนะคะ มันเปลี่ยนรูปไปเลยนะ อ่า พอเป็นขั้นสุดก็จะเป็น bedst นะคะ อ่า ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ อ่า สมมุติคำว่า kort นะคะ ที่แปลว่าสั้น อ่า kort เนี่ยมันมีทั้งเป็น เอ่อ substantive นะคะ เอ่อ คำนามนะคะ อืม เราเลือก adjective นะคะ ad หย่อนเนี่ยค่ะ อ่า เข้ามาแล้ว เหมือน เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็นไอตัวแดงๆเนี่ยค่ะ อ่า เป็น gul form นะคะ แบบพื้นฐาน อ่า เรียงลำดับมา อันนี้เป็น T form ค่ะ มันเป็นขีดแบบนี้หมายความว่าไม่ต้องไปเติมอะไรนะคะ เพราะว่าเนี่ย ไอ้คำว่า kort เนี่ยมันลงท้ายด้วย เอ่อ t นะคะ มันก็จะเหมือนกันนะคะ gul form กับ ti form นะ อ่า แบบ e form นะคะ ก็ต่อท้ายด้วย e ค่ะ อ่า ทีนี้แบบขั้นกว่านะคะ ก็เออนะคะ เป็น kortere อ่า แล้วก็มี est นะคะ ก็เป็น kortest อ่า เห็นไหมแค่นี้เองเนาะ